Cactus Journey วันนี้ขอเสนอสุดยอดนวัตกรรม take 2นะคะ บัวรดน้ำค่ะผิดมันเป็นยังไง ต้องพูดเป็นฝักบัวจะไปอาบน้ำหรือไงเนี่ย take 3ค่ะ Cactus Journey วันนี้ขอเสนอสุดยอดนวัตกรรมบัวรดน้ำค่ะ หลังจากที่แมวนั้นใช้ผลิตภัณฑ์การรดน้ำมามากมาย ตั้งแต่เป็นฟอกกี้ที่ใช้รีดผ้า สายยางที่ใช้รดน้ำต้นไม้ทั่วไป เปลี่ยนหัวแล้วเปลี่ยนหัวอีก ใช้แบบนู้นแบบนี้ทั้งแบบที่ซื้อในไทยและออสเตรเลีย และบัวรดน้ำที่เขาใช้แบบนี้แบบนี้นะคะ ในที่สุดก็ค้นพบปิ้ง สิ่งนี้ค่ะ เขียวเหลืองโดดเด่น ราคาย่อมเยา ซื้อมา10 บาท แต่คิดว่าถ้าซื้อเยอะกว่านี้จะราคาถูกกว่านี้อีกนะคะ และมันจะต้องคู่กับ ตึ้ง ขวดน้ำอัดลมที่เรากินแล้ว แต่ดิฉันไม่ได้กินนะคะ แมวกินแต่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ตอนแรกก็เอาน้ำเปล่านี่ก่อน น้ำเปล่ากินประจำ มันใส่ไม่ได้ เคืองมาก มันใส่ไม่ได้ แล้วก็ในที่สุดก็ เอาวันหนึ่ง มีอยู่ในบ้านกินน้ำอัดลม อ้าว โอ้โห นี่ เข้าล็อก น้ำเงินเขียว สวยงาม นี่มัน work มาก มัน work เหลือเชื่อ นี่ล่าสุดไหว้เชงเม้งใช่ไหมไหว้ที่บ้าน ปีนี้ไม่ไปไหว้ที่สุสาน ไหว้เชงเม้งที่บ้าน มีน้ำอัดลมให้บรรพบุรุษดื่มนะคะ เอามา <laughs> มันใส่ได้เหมือนกัน นี่ และมันเป็นสุดยอดบัวรดน้ำ และมันก็ต้องมีน้ำ ปิ้ง อันนี้ ไม่ต้องใส่ sound effect นะพี่นันใส่เองให้เสร็จสรรพเลย นี่ แล้วมันมีความอะไรรู้ไหม นุ่มนวลของการลด คืนนี้ดีกว่าขวดใหญ่ นะคะ ดีกว่าขวดใหญ่ทีนี้รดน้ำก็สามารถที่จะลดไปได้เลย อันนี้ต้นนี้ถ้าใครจำได้มันคือต้นที่เป็นโปรไฟล์ อันนั้นยังแบบโอ้โห ยังไม่ snow ขนาดนี้ อันนี้ดูสิ เขาก็เต็มที่เลยอะ ไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรนะ นี่ทำให้ดู ดูนะ เห็นไหมพี่นัน มันก็จะแบบ นุ่มนวล นุ่มนวล ไม่หิน ไม่กระชอกอะไรขึ้นมา นี่อย่างเงี้ย แล้วก็ลดไปเบาๆ เพลินๆ นี่ เนี่ย มันดีงาม ต้องลดให้ถูกหลักนะ ต้องลดให้ถูกหลัก เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันออกมาทะลุกระถางด้วย นี่ ออกมาแล้วนะทะลุกระถางอย่าลืมนะใครที่เพิ่งเปิดมาดูไปดูคลิปที่เราสอนเรื่องรดน้ำแคคตัสนะ อันนี้เห็นไหมมันนุ่มนวลที่ผ่านมาเวลาใช้ฟอกกี้เมื่อยมือกว่าที่จะเต็มล้นกระถางยิ่งกระถางใหญ่นี่เมื่อยมือหนักมากเดี๋ยวเป็นนิ้วล็อกก่อน แล้วถ้าเกิดใช้สายยางก็จะกระเด็นกระชงกระชอกอะไรไปใหญ่เลยอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้คันจะใช้สายยางแบบที่สวนใหญ่ๆเขาใช้กันที่มันเป็นแบบโอ้โหตัวปลายหัวฉีดมันดีมากอันนั้นก็ราคาแบบเป็นพันน่ะก็ซื้อไม่ไหวไงก็ไม่เท่ากับ10 บาทเขียวเหลืองของเรานะคะอันนั้นก็เลยวันนี้ก็เสนอว่าง่ายดายมากสำหรับมือใหม่ที่กำลังเสาะแสวงหาเครื่องมือในการรดน้ำนะคะก็ไม่ต้องไปหาเลยที่ไหนเลยนะน้ำอัดลม ก็ให้คนอื่นกินเราอย่าไปกินมันไม่ดีนะคะแล้วก็อันนี้ก็ซื้อตามร้านวัสดุการเกษตรทั่วไปนะคะราคาถูกมาก นี่แหละสุดยอดนวัตกรรม บัวรดน้ำของแมวค่ะ พูดเรื่องน้ำแล้ว คลิปนี้มันจะสั้นมากใช่ไหมคะก็พูดเรื่องบัวรดน้ำแล้วขอพูดอีก2เรื่องนะที่คนเขียนมาถามกันเยอะมากเลยค่ะข้อแรกก็คือ เราควรจะรดน้ำเวลาไหนนะคะ เช้าสายบ่ายเย็นย่ำค่ำคืนรดเวลาไหนดี ก็ ขอบอกว่า ปากใบของต้นไม้เนี่ยค่ะก็เปิดเวลาช่วงเช้านะคะกับเวลาที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะคะ ก็จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็จะรดน้ำกันในเวลานี้เพราะว่าปากใบมันเปิดอันนั้น ทีนี้แคคตัสก็เห็นเขาหน้าตาอ้วนตุ้มตาตุ้มตุ้ยแบบนี้เขาก็ จริงๆแล้วคือเขามีใบนะคะแต่ว่าเขาก็พัฒนาการตัวเองเนี่ยค่ะจนกระทั่งเขากลายเป็นแบบนี้แล้วก็มีหนามนี่แหละค่ะจริงๆมันก็เป็นการลดรูปลงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็มีความเป็นปากใบที่เปิดอยู่เหมือนกันตอนเช้ากับตอนเย็นเพราะนั้นก็คือรดน้ำก็แนะนำว่ารดน้ำตอนเช้าก็ได้ถ้าสะดวกตอนเช้าถ้าไม่สะดวกตอนเช้าก็ต้องไปทำงานก็รดน้ำตอนเย็นแต่ตอนนี้เรา work from home สบายเลยรดตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะการรดน้ำตอนเช้ากับตอนเย็นมีข้อที่ต้องระวังแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเรารดน้ำตอนเช้าอะเรารดน้ำตอนเช้าใช่ไหมคะลองรดอันไหนดีล่ะในนี้ก็ยังรดไม่ค่อยได้ด้วย เวลาที่เราลดเขานี่อันนี้จากเดียวแคคตัสนะคะเวลาที่เรารดน้ำลองดูนะอ่ะรดเลยรดอันนี้รดแบบโชยๆลงไปเห็นไหมคะมันจะมีน้ำเกาะอยู่ตรงต้นถ้าเราไม่ได้รดรอบๆเขาอย่างนี้แบบระมัดระวังเนี่ยมันก็จะมีน้ำเกาะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรดน้ำตอนเช้าแล้วมีน้ำเกาะอย่างนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าตอนที่แดดออกเปรี้ยงละ9 โมง 10 โมงแดดมาแรงเลยแล้วองศาเนี่ยแบบพอดีเป๊ะเลยเนี่ยโดนตรงที่เป็นหยดน้ำตรงเนี้ย น้ำก็จะกลายเป็นน้ำเดือดแล้วก็เป็นรอยไหม้ได้เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆแล้วเราก็จะคิดว่าเอ๊ะเป็นเชื้อราหรือเปล่านะหรือเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแท้จริงแล้วมันก็คือรอยไหม้เล็กๆที่เป็นจุดจากการรดน้ำแล้วค้างเอาไว้นี่แหละค่ะพอรดน้ำค้างเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคุณปิ๊บ ว่ารดน้ำเสร็จก็จะเอาไอ้ที่เป็น blower เนี่ยค่ะของกล้องเนี่ยค่ะมาเป่าเพื่อให้น้ำมันแห้งไป ของแมวนี่ใช้วิธีการที่คลาสสิกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เวลาที่เห็นว่าน้ำเขาเกาะอยู่เวลาที่เรารดน้ำตอนเช้าแล้วเราเห็นน้ำเกาะคือปากเป่าค่ะ พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าไม่ทำให้ดูแล้วกันนะพูดเงี้ยเลย <laughs> เป่าเลย ก็คือเรารักเขาใช่ป่ะเราก็อยากจะให้น้ำเขามันไม่เกาะอยู่อ่ะเพราะว่าเราอาจจะระวังแล้วนะลดขอบขอบเขาแล้วอ่ะแต่บางทีมันก็แบบเมื่อยมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะ แล้วมันไปโดนอ่ะเราก็ไม่ได้อยากเอาไปไม่พี่นันเขามี blower เนี่ยแต่ไม่ได้ไปเอา ก็เป่าเลยจบเลยเขาแห้งเขาไม่เป็นรอยไหม้โอเคไม่เป็นไร เราเป่าได้เราไม่ได้ มีความเสี่ยงโควิดอะไรที่จะไปเจอใครต้นไม้ก็ไม่ได้เป็นโควิดนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำตอนเย็นนะคะไปถึงหัวค่ำหรือกลางคืนเนี่ยค่ะสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า ถ้าวันนั้นฝนตกมันก็อาจจะมีความชื้นเยอะเกินไปนะคะเขาก็อาจจะชื้นแล้วก็ อยู่ในสภาพที่มีน้ำเยอะเนี่ยไปวันสองวันหลายๆวันเนี้ยก็จะไม่ดีเพราะว่าเวลาที่ชื้นมากรากก็จะเน่าได้เพราะนั้นก็ดูฟ้าดูฝนให้ดีๆนะคะถ้าวันนี้แบบถ้าฝนจะตกไม่ต้องลดอีกวันหนึ่งได้นะคะ หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวก็ไม่ต้องลดเหมือนกันนะคะหน้าร้อนลดเยอะหน่อยลดถี่หน่อยนะคะหน้าหนาวนี่ก็ไม่ต้องลดเยอะอะไรมากเพราะเขาก็พักตัวของเขาหน้าฝนก็เหมือนกันเพราะบ้านเราก็ฝนถ้าเกิดหน้าฝนฝนตกบ่อยเดี๋ยวมีความชื้นเยอะ อย่าลืมนะคะไปดูคลิปในรดน้ำแคคตัสจะบอกไว้แล้วว่ารดน้ำเมื่อดินเริ่มแห้งนะคะเริ่มแห้ง หรือว่าแห้งเนี่ยดูอย่างต้นนี้เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะมีแบบว่า เนี่ยลดไปพร้อมๆกันนะเนี่ยเขาก็จะเริ่มแห้งแห้งมากขึ้นแล้วก็แห้งเลยนะคะถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแห้งหรือยังไม่แห้งก็ใช้ไม้จิ้มฟันนี้นะคะหรืออีกวิธีหนึ่งบอกไว้ในคลิปนี้ก็คือว่า เวลาที่เรารดน้ำไปแล้วเนี่ยให้เราจำน้ำหนักเขาไว้เนี่ยนี่รดน้ำไปใช่ไหม จำน้ำหนักนะหนักประมาณนี้ 3-4 วันต่อมามายกดู เบาลงแล้ว 6-7 วัน เบาลงเยอะแล้วก็ลด นะหรือแอสโตนี่จริงๆง่ายมากเพราะว่าแอสโตส่วนใหญ่ลดอาทิตย์ละครั้งนะคะโอเคเพราะฉะนั้นก็คำตอบก็คือว่าแนะนำให้ลดตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นถึงหัวค่ำนี่แหละค่ะได้นะคะเช่นก่อนไปทำงานหลังเลิกงานแบบนี้นะคะแต่ก็มีข้อควรระวังที่ได้บอกไปแล้วนะคะอีกข้อหนึ่งที่แฟนรายการเขียนมาถามเยอะแล้วมันก็เกี่ยวพันกับเรื่องของการรดน้ำนะคะก็คือเรื่องว่าต้นมันลีบเนี่ยเห็นเขา เต่งตึงแบบนี้เขารีบไปเลยนะคะ รีบผอมลงไปเหี่ยวยุบย่นอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะแอสโตรเนี่ยก็เป็นเหมือนกันก็จะแบบเหมือนกับบางทีก็ฟีบลงไปเงี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะก็คือว่าเขาขาดน้ำ เราอะต้องกลับมาดูพฤติกรรมของเราเองว่าเรารดน้ำเขาอะน้อยเกินไปหรือเปล่าลดห่างเกินไปหรือเปล่าเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วเวลาที่คนเขียนมาถามแล้วแมวก็จะเขียนตอบกลับไปอย่างเงี้ยว่า รดน้ำบ่อยแค่ไหนไม่ได้รดน้ำมานานแค่ไหนแล้วเพื่อให้เขาดูพฤติกรรมในการดูแลต้นไม้ของเขาเองอะค่ะ ก็จะพบเลยว่าอ๋อที่แท้แล้วคือเขาอะไม่ได้รดน้ำมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแช่ไว้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแช่น้ำไว้ได้เลยก็ได้1คืนแล้วดูว่าวันรุ่งขึ้นเขาดีขึ้นไหมถ้าเขายังไม่ดีขึ้นก็ลองดูต่อไปพอให้มันแบบเริ่มแห้งก็รดน้ำและรดน้ำให้บ่อยขึ้น แมวเคยมีนะคะ เพื่อนในกลุ่มไลน์เนี่ย ลดแล้วก็แช่ไปเพราะว่าเขาเหมือนว่ายุบปุ๊บเขาลดเขาทำปั๊บเลยคือแช่เลยวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเขาดีขึ้นเลยนะคะแต่ถ้าเกิดมันหลายวันแมวก็เคยเหมือนกันว่าลดน้ำเขาพออีกวันรุ่งขึ้นเขาก็กลับมาเต่งตึงก็มีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเต่งตึงอันนี้คิดว่าต้องรื้อรากดูแล้วเพราะว่าดินอาจจะแน่นเกินไปแล้วรากเขาก็เลยไม่เดินพอรากเขาไม่เดินก็คือ เหมือนรากเขาไม่สามารถที่จะเอาน้ำขึ้นมาได้อะค่ะเขาก็จะเหี่ยวนะคะก็ต้องเปลี่ยนดินให้มันมีความโปร่งมากขึ้นนะคะก็ประมาณนี้ค่ะอย่าลืมนะคะสุดยอดนวัตกรรมอันนี้ของเราไปหาซื้อกันนะคะแล้วก็ลองรดน้ำดูค่ะขอบคุณมากนะคะ